ไปดูเรื่องของการจับแก๊งลักรถจักรยานยนต์กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่จักรยานยนต์เริ่มหายไป
ค่ะ
แล้วก็มีการไปตรวจสอบคุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจมีการไปตรวจสอบแล้วจับกลุ่มแก๊งลักรถได้แล้วคุณผู้ชมจับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยคุณผู้ชมฮะซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ที่สมุทรสงครามคุณผู้ชมครับหลังจากที่นายอำเภอเนี่ยมีการไปร้องเรียนนะฮะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตำรวจบอกว่ารถจักรยานยนต์ในพื้นที่เนี่ยตอนนี้มันหายไปหลายคันแล้ว
อืม
ยังไม่สามารถตามจับกุมคนที่ขโมยไปได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจเขาก็เลยมีการวางแผนร่วมมือกันกับหลายหน่วยงานครับไปเจอกับผู้ก่อเหตุนะครับที่มีการขโมยรถจักรยานยนต์นั่นก็คือนายอัมพลอายุสามสิบสามปีคุณผู้ชมครับตำรวจเขาก็เลยมีการไปสนธิกำลังนะครับเข้าไปตรวจค้นบ้านพักนะครับที่อำเภออัมพวาก็มีการพบรถจักรยานยนต์คันแรกก่อนเลยคือ Honda Wave หนึ่งสองห้า สีน้ำเงินคุณผู้ชมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการตรวจค้นอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยมีอีกหนึ่งคนก็คือนายวิโรจน์คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหาคุณผู้ชมพอเข้ามาหาแบบนี้ท่าทีเริ่มมีพิรุธฮะ มีพิรุธ
โอ้ มาได้จังหวะจริง
เออมาจังหวะโป๊ะโบ๊ะบะมากคุณผู้ชมคือตำรวจเขาเริ่มจับได้ว่ามีพิรุธเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นขอตรวจค้นกันหน่อยตรวจไปตรวจมาในกระเป๋าใบนี้ฮะ
ๆเนาะ เอ อ ค่ะ
พบยาบ้านะฮะ
โอ้โฮ
สี่สิบเม็ดฮะ
คือมาให้จับแบบง่าย ๆ เลยเนาะ
มาให้จับแบบดื้อๆแบบนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาก็เลยมีการขยายผลเพิ่มเติมต่อไปและที่สำคัญมีการตรวจประวัติบอกว่าประวัติโชคโชนเลยนะทั้งเรื่องของข้อหาเสพยาบ้าครอบครองยาบ้าในพื้นที่สมุทรสงครามด้วยนะฮะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการขยายผลไปตรวจโกดังแห่งหนึ่งครับที่มีการพบรถมอเตอร์ไซค์หลายคันเลยครับก็มีการสืบทราบมาว่ารถเหล่านี้เนี่ยมีการถูกขโมยมาหรือเปล่านี่คือสภาพรถแต่ละคัน
เออ ค่ะ อา
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญห่างออกไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรไปพบกับเพิงที่มีการมั่วสุมกันอยู่ของวัยรุ่นคุณผู้ชมแต่เขาสุดท้ายวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะลองดูเหตุการณ์นี้ฮะ
เฮ้ยหนีหนี
อื้อฮือ หลวงพ่อโกยเลย สี่คูณร้อย
โอ้โหวิ่งกันใหญ่
วิ่งกันแนบเลยค่ะ เอาสุดท้ายวัยรุ่นอาศัยความชำนาญในพื้นที่หนีไปได้ แต่ว่าจากการตรวจสอบเพิงพักทำเป็นเพิงเลยนะคะ ยาบ้าในถุงเนี่ย สามถุง หกร้อย เม็ด อุปกรณ์การเสพอีกเพียบเลย เอาก็ยึดได้เป็นของกลาง เห็นไหมคดีนี้มันก็
ครับ
ต้องบอกว่าแปลกเนาะ จากเรื่องของขโมยมอเตอร์ไซค์มาขยายผลถึงยาเสพติด
ใช่
แต่ตำรวจทำงานเก่งค่ะ ขยายผลจับกุมอีกคนหนึ่งได้ชื่อสุทธิอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ของกลางคือมอเตอร์ไซค์ที่ไปขโมยมา คันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม สอบสวนอัมพลและสุทธิรับสารภาพว่าออกขโมยมอเตอร์ไซค์มาจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นี่ข้ามจังหวัดมาถึงสมุทรสงครามเลยนะ แล้วก็นำไปขายเอาเงินบอกว่าก็จะเอามาใช้จ่ายเนี่ยแหละ
เออ
แล้วผมก็ไม่ได้ขโมยรถในพื้นที่สมุทรสงครามเลย แค่ขโมยจากราชบุรี ตำรวจยังไม่เชื่อนะคะ เพราะว่ายังเจอมอเตอร์ไซค์อีกหลายคันจอดอยู่ เดี๋ยวต้องขยายผลกันมีใครแจ้งหาย ตรงกับเลขคัดส่งคัดสีอะไรกันหรือเปล่า เอาเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละดำเนินคดีตามกฎหมาย ทีนี้ประเด็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์จบไป ประเด็นยาบ้าที่เพิงพักสวนมะพร้าว
ครับ เออ
มันไม่ใช่น้อยนะ ถูกไหมคะ น้องยศ หกร้อย เม็ดมันเยอะนะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมสอบสวนขยายผลกันต่อไปค่ะ
เยอะมาก ใช่นะเนี่ยอย่างที่บอกไปคือตอนแรกที่มีการวิ่งไล่ล่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคือด้วยความที่เขาชำนาญพื้นที่ก็เลยวิ่งหนีตำรวจได้ทันแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตำรวจจะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมในการจับกุมแล้วก็กวาดล้างเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ